สวัสดีเจ้า สวัสดีในวันพฤหัส 20 พฤษภา 2564 วันนี้มาปะน้องต๋อมใน EP ตี้ 7 นะเจ้า ในเรื่องของก๋านฮักษา <coughs> โรคมะเร็งด้วยวิธีรังสีรักษานะเจ้า ขอขอบพระคุณทุกๆ แรงก๋ายแรงใจ๋ ทุกๆ ก๋านติดต๋ามนะเจ้า ทุกๆ ความคิดเห็นตี้ส่งมายังเฟซบุ๊กนะเจ้า ทางเมสเซนเจอร์ และติดต่อมาทางไลน์นะเจ้า ฮู้สึกดีใจ๋นะเจ้า ตี้คลิปวิดีโอตี้น้องต๋อมได้ออกไปได้มีประโยชน์กับ <coughs> ญาติของท่านผู้ป่วยตี้เป๋นมะเร็ง หรือท่านตี้เป๋นมะเร็งอยู่นะฮะ ได้มีหลายเสียงหลายสาย ได้โทรมาถามไถ่นะเจ้าว่า มีญาติเป๋นผู้ป่วยมะเร็งลำไส้ ก่ำลังจะเข้ารับก๋านรักษา ได้ไป MRI เถิงขั้นต๋อนไหนๆๆ แล้วเฮาจะเยียะอย่างใดดีต่อหา เฮาจะต้องเตรียมตั๋วอย่างใด น้องต๋อมมีความยินดีนะเจ้า มีความฮู้สึกว่า เฮาจะได้มีก๋ำลังใจ๋ในก๋านตี้จะได้ถ่ายทอดต่อไปนะเจ้า มีความฮู้สึกว่าก๋านตี้เฮาได้กลับขึ้นมาฟื้น <coughs> จากอาก๋านป่วยไข้แล้ว เฮาได้มีประโยชน์ในด้านหื้อก๋ำลังใจ๋ท่านผู้ป่วยคนอื่นต่อ ก็ฮู้สึกว่าอยากจะทำต่อไปนะเจ้า ก๋านฮักษาโรคมะเร็งนี่นะเจ้า บ่มีอะหยังตี้จะสำคัญเต้าก๋ำลังใจ๋นะเจ้า แล้วก็แถมเรื่องก็คือเรื่องทุนทรัพย์ในเรื่องเงินทองนะเจ้า บอกตรงซื่อๆ เลยว่า คนเป๋นโรคมะเร็งเนี่ย มันจะต้องใจ๊เวลาในก๋านฮักษาตี้ใจ๊ระยะเวลาตี้ยาวนานพอสมควร อย่างเช่นน้องต๋อมเป๋นต้นนี่นะเจ้า น้องต๋อมก็ใจ๊เวลาฮักษาอยู่ประมาณ 8 เดือนนะเจ้า ตั้งแต่เริ่มต้นไปฮับก๋านรักษา ปรึกษาคุณหมอ ผ่าตัด จ๋นเข้าสู่เถิงขั้นต๋อนของก๋านคีโมและฉายแสง น้องต๋อมเดินทางไปฮักษาคนเดียวนะเจ้า ก็มีเพียงพยาบาลและคุณหมอเป๋นญาตินะเจ้า ก๋านฮักษาเนี่ยมันจะฟื้นตั๋วได้ไวหรือไม่ อยู่ตี้ก๋านฮักษาตั๋วของผู้ป่วยนะเจ้า ถ้าผู้ป่วยหื้อความร่วมมือกับคุณหมอดีนะเจ้า ดูแลร่างก๋ายดี ทุกๆ ครั้งตี้เฮาไปเจาะเลือด เลือดเฮาผ่านนะเจ้า อันเกล็ดเลือดเฮาบ่ตก แล้วก็อันค่าไตเฮาดีนะเจ้า คุณหมอเปิ้นก็จะบ่เลื่อนก๋านรักษานะเจ้า มีก๋ำลังใจ๋ในก๋านฮักษาทั้งคนไข้และคุณหมอ จะบอกเลยนะเจ้าว่า ก๋านผ่าตัดด้วยโรคอื่นๆ เนี่ย เฮาผ่าไปแล้ว หลังจากนั้น 7 วันเถิง 10 วัน เฮาก็ตัดไหม แล้วก็กิ๋นยาแก้อักเสบแก้ปวดมันก็หาย แต่ก๋านฮักษาโรคมะเร็งเนี่ย เฮาต้องผ่าตัดออกไปนะเจ้า ผ่าตัดแล้วพักฟื้น เสียเลือด เลือดตกไปแหม แล้วเข้าสู่กระบวนก๋านของคีโมและฉายแสงเนี่ย คือร่างก๋ายเฮาเกยผ่านก๋านผ่าตัดมาแล้วเนี่ย แล้วเฮาต้องมาต่อด้วยฉายแสงและคีโม เป๋นระยะเวลา บางคนเนี่ยคีโมอยู่ประมาณ 24 ครั้ง ฉายแสงสูงสุด 30 ครั้งเนี่ย มันใจ๊ระยะเวลา 4 ถึง 6 อาทิตย์ หรือคีโมเนี่ย อาทิตย์ละหนึ่งครั้งเนี่ย บอกเลยนะเจ้าว่ามันทรมานมาก ผู้ป่วยคีโมบางคนตี้แผลเนี่ย บริเวณตี้เส้นเลือดนี่นะเจ้า เส้นเลือดเนี่ยจะไหม้หมด คนเป๋นมะเร็ง คนเป๋นมะเร็ง บ่ว่าทั้งคีโมและฉายแสงจะโดนแสงแดดบ่ได้นะเจ้า ต้องพักผ่อนนอนหลับหื้อเพียงพอนะเจ้า มากกว่า 8 ชั่วโมงเน่อ นอนหลับนี่นะ 15 ชั่วโมงขึ้นไปยิ่งดี เพราะว่าก๋านตี้เฮาไปฮับก๋านบำบัดทางเคมีมาแล้วเนี่ย ถ้าเฮาปิ๊กมานอนหลับเนี่ย ร่างก๋ายเฮาได้ฟื้นฟูข้างในนะเจ้า มันจะทำหื้อ <coughs> เฮาฟื้นตั๋วมาไว เพราะว่าน้องต๋อมสังเกตกับคนตี้ป่วยพร้อมน้องต๋อม ฮักษากับน้องต๋อม แกมาคีโมฉายแสงแล้วก็แกก็กลับไปทำงาน ปรากฏว่าบ่าเดี่ยวนี้ยังบ่สิ้นสุดก๋านฮักษาเตื้อ ร่างก๋ายมันก็ฟื้นช้านะเจ้า อยู่ตี้ก๋ำลังใจ๋เน่อ ขอส่งก๋ำลังใจ๋หื้อกั๋นนะเจ้า สำหรับผู้ป่วยตี้ก่ำลังจะเริ่มต้นก๋านฮักษา มีผู้ป่วยเคสนึ่งนะเจ้า เปิ้นเป๋นญาติของผู้ป่วยตี้เป๋นมะเร็งลำไส้ บ่าเดี่ยวนี้ก็ <coughs> เปิ้นก็ไป MRI แล้ว เปิ้นก็โทรมาปรึกษาตั๋ว อัน MRI ต่อแล้วเยียะใดดีหา เฮาจะต้องเตรียมตั๋วอย่างใดอย่างใด น้องต๋อมก็ยินดีนะเจ้า โทรหาต๋อมได้ตลอดเวลานะเจ้า ยินดีตี้จะหื้อก๋ำลังใจ๋กั๋นนะเจ้า หื้อได้มีคนไข้ได้มีก๋ำลังใจ๋สู้ต่อไป ผู้ป่วยระยะพักฟื้นนะเจ้า <coughs> ตี้ก่ำลังจะรอผ่าตัดมะเร็งนะเจ้า หรือตี้ก่ำลังรังสีรักษาอยู่นะเจ้า มันจะกิ๋นข้าวบ่ได้นะเจ้า EP นี้เป๋น EP ตี้ 7 นะเจ้า EP ตี้ 7 เข้าไปสัปดาห์ตี้ 3 ตี้ 4 ละ น้องต๋อมจะกิ๋นข้าวบ่ได้เลยนะเจ้า ตั๋วนี้นะเจ้า อยากจะแนะนำนะเจ้า ตั๋วนี้ <coughs> มีชื่อว่า เบนเดร่า MF นะเจ้า ท่านที่สนใจแคปหน้าจอไว้เน่อ ไปหาซื้อในช้อปปี้นะเจ้า ถ้าเฮาซื้อช่วงวันตี้ 5 ถึง หรือวันตี้ 15 ของเดือนเนี่ย มันจะได้ราคาพิเศษ ราคาประมาณ 500 กว่าบาท 600 บาท บวกค่าส่งก็บ่แปง <coughs> คนไข้ตี้รอผ่าก็กิ๋นรอผ่าเลยนะเจ้า ผ่าไปแล้วแผลมันก็จะสมานเร็ว แต่สำหรับผู้ป่วยตี้คีโมฉายแสงเหมือนน้องต๋อมเนี่ย มันจะกิ๋นข้าวบ่ได้ ปากมันจะเป๋นแผลหมดนะ บริเวณเนี่ยเป๋นปาก เป๋นแผลหมด เลือดไหลออกต๋ามไรฟัน ลิ้นเลิ้นนี่ไหม้หมดเลยเจ้า แผลในปากมันจะผุพองนะเจ้า ตั๋วนึ่งตี้ขาดบ่ได้เลยนะเจ้า <coughs> อันนี้น้องต๋อมกิ๋นอยู่นะเจ้า นี่เป๋นของเกาหลีนะเจ้า สั่งมา ยี่ห้อว่าอึนดัน หนึ่งแพ็คเนี่ยมี 60 เม็ด กิ๋นได้ 2 เดือน น้องต๋อมซื้อมาในราคา 180 บาท ถ้าใผสนใจ๋ก็ติดต่อตี้เมสเซนเจอร์มาได้นะเจ้า แบ่งขายเจ้า ข้างในมันเป๋นแผงจะอี้ หนึ่งแผงมี 10 เม็ด 1,000 กรัมนะเจ้า แผงนึ่งขายหื้อกั๋นในราคาพิเศษ 30 บาท แล้วก็ ตั๋วนึ่งตี้ขาดบ่ได้นะเจ้า ผู้ป่วยฉายแสงหรือผู้ป่วยตี้คีโม มันจะมีอาก๋านปวดแสบปวดฮ้อน ต้องขอคุณหมอเลยนะเจ้า ยาแก้ปวดเนี่ยจ๋ำเป๋นมากๆ หื้อขอยาแก้ปวดแบบแคปซูลเหลืองเขียวเน่อ มันจะทำหื้อเฮานอนหลับได้นะเจ้า <coughs> ทุกๆ อาทิตย์เฮาจะต้องมีก๋านตรวจเลือด ดูค่าของเลือด ดูค่าของไตนะเจ้า ตั๋วนี้นะเจ้า จะไปขาดเน่อ ยาบำรุงเลือด อาหารเสริมบำรุงเลือด ส่วนน้องต๋อมใจ๊อยู่นี่ก็คือยี่ห้อนูทรีโฟลิกนะเจ้า น้องต๋อมกิ๋นตลอดก๋านฮักษาทั้ง 2 เดือนนะเจ้า ถ้าผู้ป่วยท่านใดนะเจ้า ตี้ <coughs> ฉายแสงตั้งแต่บริเวณนี้ขึ้นไปเนี่ย บ่ว่าจะเป๋นจุดไหนของบริเวณนี้ก็ต๋ามนะเจ้า ปากเฮาจะเป๋นแผล เฮาจะกิ๋นข้าวบ่ได้ ถ้ากิ๋นข้าวบ่ได้ เยียะใดจะหื้อได้กิ๋นได้ ตั๋วนี้นะเจ้า คือยาชา บ่ว่าแปรงฟัน บ่ว่าจะกิ๋นข้าว แปรงฟันก็เอาสำลีจุบยาชาเช็ดบริเวณปากนะเจ้า แล้วบ้วนน้ำทิ้ง แล้วก็บ้วนปากด้วยน้ำยาบ้วนปากนะเจ้า ตั๋วนี้เป๋นคล้ายๆ น้ำเกลือนะเจ้า บ่ใจ้น้ำยาบ้วนปากคล้ายๆ กับลิสเตอรีนนั้นบ่ใจ้นะเจ้า ตั๋วนี้ถ้าบ่ได้จากโรงพยาบาล เฮาก็เอาเกลืออนามัยนะเจ้า เจือจาง แล้วก็บ้วน เป๋นก๋านล้างปากหลังจาก แทนก๋านแปรงฟันทุกวันก็ได้นะเจ้า หรือถ้าจะกิ๋นข้าวก็เอายาชาบ้วนปากแหกำ แล้วก็กิ๋นข้าวนะเจ้า แหมตั๋วนึ่งนี่ขอคุณหมอนะเจ้า ตั๋วนี้เป๋นยาฮักษากระเพาะอาหารนะเจ้า รักษาเยื่อบุในช่องปากนะเจ้า ทุกๆ ครั้งตี้เฮามีก๋านฉายแสงเนี่ย มันจะระคายเคืองนะเจ้า มันจะมีผลข้างเคียงหลายๆ อย่างนะเจ้า ก๋านฉายแสงบริเวณนี้เป๋นต้นไปนะเจ้า จะบอกว่าต่อมน้ำลายจะถูกทำลายไป น้ำลายจะบ่มี น้องต๋อมตึงวันนี้น้ำลายบ่มีนะเจ้า ต่อมรับรสบ่มี กิ๋นเผ็ดก็บ่ได้นะเจ้า จะมีอาก๋านท้องเสียท้องผูก อยู่อย่างนั้นนะเจ้า <coughs> ตลอดก๋านฉายแสงนะเจ้า จะฟื้นตั๋วเมื่อไหร่อยู่ตี้ร่างกายของผู้ป่วยนะเจ้า ถ้าเฮาสุขภาพแข็งแรง กิ๋นข้าวได้ กิ๋นอาหารเสริม บำรุงร่างกายตลอดเวลา ร่างกายเฮาก็จะฟื้นไวนะเจ้า <coughs> สุดท้ายนี้นะเจ้า หลังจากตี้เฮาฉายแสงคีโมแล้วนะเจ้า มันจะทรมานมากๆ เจ้า กิ๋นหยังก็บ่ได้ ปวดแสบปวดฮ้อน แล้วคุณหมอบอกว่า ถ้าฉายแสงคีโมนะ ต้องดื่มน้ำอย่างน้อยวันละ 5 ลิตร มันดื่มบ่ได้เจ้า มันเจ็บปาก ตั๋วนี้นะเจ้า อย่าไปละเน่อ ผู้ป่วยโควิดก็ต้องมีไว้ ผู้ป่วยฉายแสงคีโมก็ใช้แล้วดี น้องต๋อมทดลองมาแล้วนะเจ้า สินค้าตี้สั่งน้องต๋อมไว้มาแล้วเน่อ งวดนี้จ่ายในราคา 75 บาท ส่งตรงถึงบ้านนะเจ้า ก็บ้านไหน หรือเพื่อนฝูงคนใดตี้ยังบ่มีก็ตั๊กมาอู้เอิ้นนะเจ้า สุดท้ายนี้นะเจ้า น้องต๋อมขอขอบพระคุณ ทุกๆ การรับชมของทุกท่านที่ชมน้องต๋อมอยู่นะเจ้า ก็ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพที่แข็งแรงนะเจ้า บ่ป่วยบ่ไข้ ผ่อข่าวตึงวันในเรื่องของก๋านรับวัคซีนนะเจ้า ฉีดก็กั๋ว บ่ฉีดก็กั๋ว ก็บ่ฮู้จะเยียะใดดีนะเจ้า เสพข่าวก็ยิ่งเครียด ก็ขอเป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อกั๋นนะเจ้า ขอหื้อมีเงินใช้ สุขภาพผู้ป่วย สุขภาพก็อย่าได้เจ็บป่วย ขอขอบพระคุณผู้ป่วยที่ได้ติดตามน้องต๋อมอยู่ ญาติผู้ป่วยที่ได้ติดตามน้องต๋อมอยู่ ขอขอบพระคุณนะเจ้า ยินดีหื้อคำปรึกษา ยินดีแชร์ประสบการณ์นะเจ้า ว่าเฮาจะเยียะอย่างใดดี อย่างน้อยก็ได้จ้วยหื้อท่านบ่ต้องเครียด บ่ต้องกังวลอะหยังมากมาย อะหยังตี้จ้วยกั๋นประหยัดได้ อะหยังตี้จ้วยแนะนำได้ ก็ยินดีนะเจ้า วันนี้ลาทุกท่านไปก่อน สวัสดีเจ้า บ๊ายบาย